โอ้ หัวลมออกแล้ว หัวลมออกแล้ว คือสิบ่ตกดอกฝนนี่ จังใดเด้พี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็คือกันอยู่บ่บรรยากาศเนาะ มื้อนี้นะ โอ้ อยู่พี้นะ คัก นี่พี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อ FC หมดทุกๆ ท่าน สบายดี ตอนเที่ยงๆ เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบแม่น้องมินตาคือเก่า คลิปนี้ก็สิมาพาพ่อแม่พี่น้องทำกับข้าวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดของกินกลางเว็นเนาะ ตอนนี้กำลังตำข้าวเบือ หรือว่าตำใบยะนางใส่กับข้าวเบือ หรือว่าข้าวสารที่เอาไปหม่าแล้วหั้นนะพี่น้อง ก็เลยมาตำใส่กันเนาะ สิเฮ็ดเมนูแกงหอยเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ แกงหอยกินตอนเที่ยง หอยก็ใส่หม้อแล้วล่ะ รอแต่ตำข้าวเบือแหละก่อน จังใดพี่น้องเนาะ อยู่ทางนั้นฝนฟ้าอากาศเป็นจังใด บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทย ฝนฟ้าอากาศหยุดเบิดละบ่ ส่วนว่าอยู่ทางหมู่บ้านของแม่น้องมินตาเนาะ อยู่แขวงสะหวันนะเขต มื้อนี้นะลมเด้พี่น้องเอ้ย มีลมมื้อนี้ ได้ยินข่าวว่าหลายคนก็ว่าพายุสิมาอีกแล้วว่าซั่น สิเป็นฝนตกบ่หรือลมนี่ล่ะ มื้อนี้หากมีแดดกับลม หากคือสิแม่นลมบ่หรือจังใดนี่พี่น้องเอ้ย ก็รอลุ้น ทางบ่าวนาเพิ่นอยู่นาคนเดียวเลยพี่น้อง เกี่ยวข้าวคนเดียว ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้จักไฮ่ ตอนแลงๆ ค่ำๆ เมื่อไหร่เลิกโรงเรียนเพิ่นล่ะ แม่น้องมินตาสิออกไป ช่วงนี้น่ะกำลังบุกเด้อพี่น้องเอ้ย กำลังบุก แต่ว่าไฮ่ใหญ่น่ะเอาแล้วเบิดละ ยังแต่ไฮ่น้อยๆ แต่ว่ามันก็หลายไฮ่อยู่ดอก ไฮ่น้อยก็ได้ มันก็สุกไปตามๆ กันไปหั้นนะ ปีนี้นะเฮ็ดนาผิดสูตรพี่น้องเอ้ย มีแต่ข้าวดออยู่ในนาน่ะ คิดว่าปีหน้านี่สิไปหาพันธุ์ข้าวแบบงานๆ แหน่จักหน่อย มันจั่งบ่ค่อยลำบากปานใดหั้นนะ อันนี้แล่นนำฝนพี่น้องเอ้ย แล่นนำฝนก็เลยอยากลำบากแหน่จักหน่อย ตำข้าวเบือก่อน อันนี้สิเอาไปใส่น้ำก่อน ไปใส่น้ำแล้วก็ไปใส่หม้อ แล้วก็เอาค้างไฟเลยได้อพี่น้องเอ้ย ได้น้ำข้าวเบือเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นยานาง ใบยานางที่ตำใส่กับข้าวเบือ แล้วก็หมากเผ็ดลงไป แล้วก็ใส่หม้อเลย นี่พี่น้องเอ้ย วิธีแกงหอยแบบบ้านๆ เลยเด้นี่ รู้สึกว่าลมแห้งๆเด้อพี่น้องเอ้ย พัดใบพร้าวโพตัวตัวอยู่ หัวลมเริ่มสิออกแล้วบัดนี้ คือว่า อันน่ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นหมากนาว กินตลอดปีเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยลนอยู่ กินตลอดปี เป็นหมากตลอดเลย หาเก็บผักก่อนพี่น้องเอ้ย พอได้ใส่แกงหอย อากาศ อยู่บ้านมื้อนี้นะ อุ้ยพี่น้องเอ้ย มีแสงแดด ไคแน่ มื้อเช้านี่กั้นใจอยู่ย่านว่าอานาฝนมาอีกหั้นนะ สิเอาผักหยังบุใส่นี่ก็ได้ บ่มีหมากบวบพี่น้องเอ้ย บ่มีหมากบวบแคมเฮือนนี่ก็ได้ มีแต่หมากอันนั้น หมากผักหมากโตนหั้นนะ มีอยู่หมากอันนั้น บ่มีหมากบวบ โอ้ หมากฮุ่งนะพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิตำหมากฮุ่งนะ ตอนบ่มีนะบ่ได้อยากเลย นี่ หมากอันนี้นะ หมากผักเด้พี่น้องเอ้ย ใส่แกงไก่ ใส่ ต้มเป็ด แกงไก่ แซ่บ ตำหมากฮุ่ง คัก โอ้ บรรยากาศคักเด้อมื้อนี้ บรรยากาศดีคักๆ เย็นเย็นพี่น้องเอ้ย อยู่แคมเฮือน <laughs> โอ้ หัวลมออกแล้ว หัวลมออกแล้ว คือสิบ่ตกดอกฝนนี่ จังใดเด้พี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็คือกันอยู่บ่บรรยากาศเนาะ มื้อนี้นะ โอ้ อยู่พี้นะ คัก หาเด็ดผักใส่แกงหอย เอาส้ม เอาส้มก่อน เอาส้มหยังเนาะใส่นี่ ใส่ส้มใบมะขามบ่ ใส่ส้มใบมะขามก่อน ฮะ ส้มพอดี ใบส้มพอดีแล้วหักถิ่มเบิดบ่ เอาใบมะขามนี่แหละไปใส่ เฮาต้องใส่ส้มเลยพี่น้องเอ้ย แกงหอยนะ ถ้าเฮาบ่ใส่ส้มนี่ก็มันก็บ่อันนั้นเนาะ มันก็สิแบบบ่มีรสชาติส้มแน่หั้นนะ เฮาต้องใส่ส้มๆ จักหน่อย แล้วก็ใส่ผักอันน่ะ อีตู่ลงไป แซ่บ อาหารบ้านเฮา กินปูกินหอยไปสิล่ะพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็ถ้ารอตลาดนัดเพิ่นมา มื้ออื่น เพราะสิเข้าในเมืองก็มันไกลเด้ หนึ่งก็ไกลก็แม่นอยู่นี่ เรื่องถนนหนทางนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มันลำบากขนาดไปเพื่อสิฮอด โอ้ ก็เลยบ่เข้าไป บ่น่าเพิ่นก็ให้เข้าไปในเมืองอยู่ หากบ่ได้ไป คิดว่ามื้อใหม่ก่อน ไปเรื่อยก็มันเพื่อสิฮอดเมื่อยได้พี่น้อง เพื่อสิฮอดอะนะในเมืองนี่ก็มันก็หลายกิโลอยู่เนาะ ป้าผักบัวละพา งามงามผักบัวละพานี่กินกับ ตำบักหุ่ง แซ่บอุ้ย แซ่บแซ่บ อาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้แหละ นี่ต้นมะเขืออันนี้ก็ได้ ให้อีตู้บ้านนี่เก็บให้อีตู้ก็เด้อแคมหัวแคมสวนนี่ละ นี่เด้พี่น้องเอ้ย ผักอีตู้อันนี้ ใบเลิศพร้อมได้เนาะลืมเดี๋ยวได้พี่น้องเลย ต้องใส่ใบ อันนะอีเลิศพร้อม ผักใบอีเลิศใส่แกงหอยเนาะปะบ่ได้เลยเด้อ เราต้องใส่น้อยนึงแต่ใส่หลายมันก็สิคืน ใส่น้อยนึง เราไปผักอีเลิศก่อน เวียนหัวเวียนสวน <laughs> เพื่อสิได้เพื่อสิแกงแล้ว หาผักอีเลิศก่อนเด้อบ้าน ผักอีเลิศก็เป็นป่าอยู่ได้พี่น้องเลย งามงามพอ ผักกะลีนี่ ใส่จักใบ ใส่สองใบก็พอถ้าใส่ลายก็ย่าเพิ่นคืนเด้ ผักอีเลิศนี่ จ้ะใส่ยอดใบบังเอิญน้ำบ่เนาะอันนี้เนาะ แม่ ยอดใบบังเอิญนี่ เด็ดไปใส่แกงหอยก็ เอาได้บ่ เนาะ เอาไปใส่แกงหอยก่อนพี่น้องเลย เกิดเองได้นี่นะตามธรรมชาตินะบ่ได้ปลูกได้นี่นะ <laughs> เกิดอยู่หลังบ้าน <laughs> เกิดธรรมชาติเลยงามงามพี่น้องเลย นี่ อันนี้เอิ้นว่าฟาง ฟางของเพิ่น ได้ผักมาเรียบร้อยพี่น้องเลย สองก่อน อยู่ทางนี้เอิ้นว่ายอดใบบังเอิ้ได้พี่น้อง ทางนั้นบ่ฮู้ว่าเอิ้นจังไดเนาะเอิ้นคือกันบ่พี่น้องเลย ลมเนาะมานี่ โหลมออกได้บัดนี้ว่าพายุฝนสิมาบ่แม่นดอกพายุฝนเนาะ ต้องแม่นลมแบบนี้นะ ข้างแต่โดนยังมาโหดอยู่พี่น้องเลย อันนี้ก่อน ใส่ปลาแดกก่อน ปลุกปลาแดกเด้นี่ แกงหอย ผักนี่บ่พาใส่ค่ะ เพิ่นพดก่อน รอเพิ่นพดก่อนจักหน่อย พดแล้วพี่น้อง พดแล้ว หม้อพดแล้ว เฮาก็เอาผักลงไปเลยบัดนี้ ผักลงไป แป้งนัวลงไป มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เด้พี่น้อง แต่หน่วยใหญ่ๆ เลยจ้า หน่วยใหญ่ๆ เลย เนาะ เอาพืชลงไป เพื่อบ่พดเนาะบัดนี้ ซิมเบิ่งก่อนบาดนี้ แซ่บหรือบ่แซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ย เผ็ดๆ หน่อยหนึ่ง แซ่บแซ่บ แซ่บแล้วจ้า เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วจ้า พี่น้อง เมนูแกงหอย ยามเที่ยงๆ เด็กๆ ก็บ่อยู่ กินคนเดียวได้บัดนี้นะพี่น้องเอ้ย กินกับแม่เฒ่าสองคน <laughs> แม่เฒ่ามาพอดี มาเด้อแม่เฒ่า แม่เฒ่า มากินข้าว มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC มากินข้าวนำกันเบิดสู่ผู้สู่คน สิได้ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะ ไว้พบกันในคลิปต่อไป คลิปนี้สิขอตัวกินแกงหอยก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสวัสดี